สวัสดีครับ ที่นี่ไม่ใช่สวนกระรอกนะครับ แล้วก็ไม่ใช่สวนนกด้วย แต่เนี่ย คือหน้าบ้านผมเอง ก็เพราะว่าที่บ้านเราชอบกินผลไม้ ไม่ว่าจะทั้งจากที่ซื้อมาหรือได้ฟรีมา แล้วก็จะเอามาวางแบ่งให้แขกรับเชิญเหล่านี้ด้วย บางตัวก็ยืนกินไปสบตาเราไป หรือบางตัวก็เอาไปฝากลูกฝากหลาน แล้วก็ยินดีครับ ซึ่งเราก็จะคอยวางไว้ให้แบบนี้แหละครับ ประมาณว่า หิวเมื่อไรก็แวะมา ก็จะมีทั้งขาประจำและขาจรสลับสับเปลี่ยนกันมาแบบไม่มีเหงาเลยครับ ซึ่งเรานะครับก็จะทำเป็นกระเช้าติดตามต้นไม้ไว้หน้าบ้านเนี่ยครับ หลักๆก็จะเป็นแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มมะม่วงอะไรเงี้ยครับ แต่ที่จะเห็นแหว่งไปเร็วเป็นพิเศษก็คือกล้วยน้ำว้านี่แหละครับจกกันสนุกสนานไปเลย มีบางคู่ถึงขั้นอพยพมาอยู่กันเลยทีเดียว ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขามาทำอะไรกระถางต้นไม้หน้าบ้าน ดูลับๆล่อๆจนต้องตัดสินใจไปแหวกดู ก็เลยได้รู้ว่าเขาเลี้ยงลูกอยู่นี่เอง เราก็เลยได้ถือโอกาสติดกล้องไว้หลายจุดมากเลยครับ เพื่อดูพฤติกรรมเขา แล้วก็ได้เห็นว่าพ่อแม่เขาคอยสลับสับเปลี่ยนกันเอาอาหารมาป้อนลูกกัน ทั้งจากผลไม้ที่เราวางไว้ให้ และหนอนหรือแมลงที่เขาหามาป้อนลูก และยังได้รู้อีกว่าหลังจากที่เขาป้อนลูกแล้ว เขาก็จะกินอึจากก้นลูกไปด้วย เพื่อความสะอาดของรัง และลูกจะได้มีสุขภาพที่ดีนั่นเอง พอโตมาพ่อแม่เขายังพาลูกมาฝึกกินผลไม้ที่เราวางไว้ให้ สอนกันตามภาษานกๆนั่นแหละครับ ดูน่ารักดี มาวันละหลายๆรอบด้วย แต่เราก็เห็นว่าเขายังพาลูกไปหาหนอนแมลงตามธรรมชาติที่เป็นแหล่งโปรตีนเขาด้วยนะครับ และในบางครั้งต่างสายพันธุ์กันก็กินร่วมกันได้ แบบทะเลาะกันบ้างอะไรบ้าง ตามภาษานกๆ พ่อแม่ก็ได้สอนลูกถึงการระวังภัยไปในตัว ในแต่ละวันก็จะมีเหตุการณ์ให้เราได้สังเกตและเรียนรู้แทบไม่ซ้ำเลยล่ะครับ อย่างในกรณีนี้เจ้าปลาหลอนหัวจุกพลาดทำกล้วยหล่นตั้งงั้น มันก็ชะเง้อด้วยความเสียดาย เพราะมีเจ้าไก่ชื่อบอนชอนที่เราเลี้ยงไว้คอยเก็บสเปรย์อยู่ด้านล่างตลอดเวลา ซึ่งเจ้าไก่บอนชอนมันเป็นไก่ตลกที่รู้จักชื่อตัวเอง และชอบกินผลไม้เป็นชีวิตจิตใจ ขอแค่เรียกชื่อบอนชอน
Run.
และผมก็ได้มีโอกาสไปร่วมปลูกป่ากับเพื่อนๆ โดยที่จะต้องเดินขึ้นเขาบุกป่าฝ่าดงพอสมควรเลยครับ โดยมีพี่เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่าที่นี่เคยโดนไฟป่าไหม้อย่างหนักเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ผมก็เลยนึกถึงพวกนกพวกกระรอกและสัตว์ป่าทั้งหลายว่า ตัวที่หนีได้ก็คงหัวซุกหัวซุนเพื่อเอาชีวิตรอด ส่วนตัวที่หนีไม่ทัน หรือเลี้ยงลูกน้อย ก็คงจะต้องถูกไฟคลอกหรือสำลักควันแน่ๆ เศร้าจัง กลับมาบ้าน ผมก็ยิ่งมีกำลังใจแบ่งปันให้กับเพื่อนร่วมโลกตัวน้อยๆเหล่านี้ที่เขาก็มีลมหายใจ หิวเป็น กลัวเป็น เจ็บเป็นเหมือนอย่างเรานี่แหละครับ และซึ่งจริงๆ แล้ว ชีวิตพวกเขามีความสำคัญต่อระบบนิเวศ และสร้างความสมดุลให้โลกเราไม่น้อยเลยนะครับ เช่น ร่มเงาจากต้นไม้ที่เรายืนหลบแดดหลบฝนตามข้างทางบางต้นเนี่ย ก็อาจจะเกิดจากอึของนกบางตัว ที่อึทิ้งไว้พร้อมเมล็ดพันธุ์ จนโตเป็นไม้ใหญ่ก็เป็นได้นะครับ ทุกชีวิตมีคุณค่า อยู่ที่ว่าใครจะมองเห็นจากมุมไหน สวัสดีครับ